สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟนะครับ รถหมดสัญญาเช่าจากบริษัท RDD นะครับนี่อาคเนคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับ วันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่นะครับ รถเก๋งขนาดเล็กนะครับ เป็นเจ้า Vios นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะอ่าเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ อันนี้เข้ามาทยอยเข้ามานะออฟก็อนุญาตขอถ่ายนะครับ นี่เป็นตัวอย่างให้กับลูกค้านะครับว่ารถนะครับ เป็นรถรถใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ นี่เลยนะครับ จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ เป็นสีขาวแทบทั้งหมดเลยนะครับ Vios นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับนะครับ ถึงหลักแสนต้นๆนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวออฟคัดรถให้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสำหรับเจ้า Vios นะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับนี่นะกำลังทยอยเข้ามานะครับ แล้วก็จะทำการตรวจก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับนี่รีบเข้ามาดูก่อนนะครับ รถที่นี่มาไวไปไวแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ